เขาก็ตกลง คบกับผมนะฮะ
อืม
แล้ว สักพักหนึ่ง เขาก็ ส่งข้อความมาบอกว่าเขา มีคน มีเจ้าของอยู่แล้วฮะ
อ๋อแบบให้ความหวังอะไรอย่างเงี้ยใช่
พี่โจครับผมเคยเจอเคสอย่างนี้เหมือนกันครับการที่ถูกให้ความหวังครับผมให้ความหวัง
ครับครับ เป็น
ว่าเขาจะพัฒนาได้ดีขึ้นนะครับ
อืมในเรื่องราวคุ้นๆเล่าต่อสิครับ
ผมกับพี่โจจะแย่เอานะครับถ้าอย่างนั้น
<laughs>
เกรงว่าต่อไปนี้หลีเกี่ยวฮวดและพี่โจซิงฉืออาจจะไม่ได้เข้าเมืองนะครับ
ไม่อันนี้เราเล่าถึงเรื่องราวความรักครับ
อ๋อใช่ครับอันนี้ก็ความรักครับ
ไม่ใช่สองจุดนะคุณห้ลีฮะคุณหลีไม่ใช่แค่สองจุดนะฮะ
เกือบแล ว
ไม่ใช่สองจุดเหรอครับ
สามจุดนะคะ
คุณเจแปนด้วยนะครับ
อ๋อเหรอครับสามจุดเลยเหรอครับ
อ่าใช่ครับสามจุดครับ
โอ้สามเลยเหรอครับ
อ่าเอาแล้วพี่ผู้ชายเสื้อฮาวายนะครับนั่นเองอะครับ
อ๋อใช่ครับ
<laughs> นันเน็ก
อีกไม่นานอาจจะสี่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
คุณเจแปนขอชื่อช่องอีกทีฮะ
ฮาริโบทีวีครับ H สองตัวแล้วก็ ARIBO ครับ underscore TV ครับ
เป็นไงฮะคุณหลี
ว้า
โวกับว้าวคืออะไรฮะ
<coughs> ไม่มีแล้วครับ
เป็นพิรุธนะฮะ
ไว้เจอกันครับน้าเน็กครับไว้เจอกันนะครับ
เจอกันนะคะ <laughs> นันเน็ก
เจอครับผม
พี่ชายยืนอะไรตรงนี้อ่ะ
อ๋อผมเมื่อกี้ผมเหม่อครับ
อ๋อผมนึกว่าเป็นแบบสายลับอะไรอย่างงี้ยืนแบบท่านั้น
อ๋อ ไม่ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
อันนี้พี่ชายชื่ออะไรครับ
หลีเกียวฮวดครับ
ดีโจว่า
อย่าผวนอย่าผวนเมา no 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 อย่าผวนเลย เพิ่งเข้ามาใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
อุ้ยกี่วันแล้วฮะเนี่ย
ก็2 วันครึ่งครับ
2 วันครึ่ง 2 วันครึ่งผมต้องนับยังไงวะ
<laughs> 3 วันครับ3 วัน
3 วัน
แล้วพี่ชายชื่ออะไรนะครับ
โอเคครับ
หลี่
หลีเกี่ยวฮวดครับ
อะไรนะ หลี่เกี่ยวหวดโอเคครับทำหน้านิ่งๆก็หล่อ
อ่า พี่ชายไปที่ลับผมไหมล่ะ ห้องลับผม
เฮ้ยห้องลับนี่คือยังไงครับ
อยู่แถวเนี้ยไม่ค่อยมีใครเข้าไป
อ๋อ เดี๋ยวขอลองไปชมหน่อยนะ
อ๋อส่วนอาชีพเก่าผมมันเป็น อาชีพที่ไม่ค่อยมีคนคบเท่าไหร่ถอยรถในซอยแล้วก็ไปชนเขาแล้วก็เรียกเขาว่าโอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลย
โอ้โห แก๊งตบทรัพย์ครับอะไรนั่นไม่ใช่อาชีพครับ
เออ เอ้ยอันนั้นอาชีพผม
อ๋อ
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ผมนำเสนอเลยแหละมันสงบกว่าตรงนี้แล้วมันแคบ มันสำหรับคนที่ชอบแบบที่แคบๆอ่ะ
โอ้โห
เน่
อันนี้
VP
นี่เฮียปกติเวลาเฮียนั่งเฮียไม่ถอดกางเกงเหรอฮะ กลิ่นนี่ติดมาเลยนะเฮียโอ้โห
ถอดแล้วฮะ ตามคำเรียกร้อง
ไม่รอผมถอดออกไปก่อนแล้วฮะ
แล้วพี่ชายมายังไงอะตรงเนี้ย
ผมขโมยรถคนอื่นมาคือผมติดคุกมาแล้วผมไม่มีรถมาเฮีย
คราวหลังถ้าไม่มีรถอย่างนี้ถ้าผมอยู่โทรมาบอกผมเดี๋ยวผมไปรับเอง
ได้เลยฮะขอบคุณครับ
ผมดูแลทุกคนที่รู้จักอยู่แล้ว ทุกคนคือครอบครัว
นี่เฮียรู้จัก ครอบครัวเฮียมีกี่คนอะจะบอกว่าผมคนเดียวนะไม่เอานะ
ไม่มีผมมีพี่ชายอีกหนึ่งคนแต่ตอนนี้พี่ชายเขาไปฝึกจกสายไฟอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อพี่ชายเฮียนี่มีชื่อไหมฮะ
โจซิงฉือครับ เดี๋ยวผมโทรหาพี่ชายผมไหมล่ะจะได้แนะนำให้รู้จักกัน ฮัลโหลครับพี่โจ
ครับสวัสดีครับ
พี่โจผมมีคนหนึ่งมาให้พี่โจรู้จัก
ได้เดี๋ยวผมไปผมเพิ่งออกจากคุกครับ
โอ้เอาติดเหรอครับ
ติดให้เรียบร้อยครับ
เทียอยู่ไหน
ฮัลโหล อยู่มะม่วงทำงานอยู่
ถ้ามาเสร็จมาเจอฐานลับได้ไหม มันจะมีคนมาให้รู้จัก
โอเคโอเค
โอเคโอเค
หยุดความรักเอาไว้เท่านี้พอก่อนดีไหมหัวใจอ่อนล้าอย่ามัวเสียเวลากับรักเดิมๆที่เธอไม่มั่นใจ
พี่โจครับ
ครับผม
เทียคุณเทียเขา message มาครับ
เขาไม่อยากเจอผมเหรอครับ
ไม่ครับเขาบอกว่าฟาร์มของอยู่ยังไปไม่ได้ครับ เขาฟาร์มรอบเมืองครับวันนี้เขาขยันครับ
อ๋อเขาฟาร์ มอยู่กับแฟนเขาเหรอครับ
อุ๊ย อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับ อุ๊ยอุ๊ยแบบหนุ่มกรรชัยเลย อุ๊ย
อุ้ย
โอ้โห
คุณบอยฮะผมคุณบอยรู้ไหมครับผมอกหักอะฮะ
ใช่ครับ วันนั้น วันฝนโปรยปลาย ท้องฟ้า
โอ้โห
เปลี่ยนเป็นสีคราม
อือหือ
เมฆมืดครึ้ม พี่โจว่าวันนี้ผมแปลกๆไหมทำไมรู้สึกผมเต็มแปลกๆพี่โจดูห้องลับผมยัง
เป็นไงฮะไหนโชว์หน่อยฮะ
นี่ แต่ติดอย่างเดียวอ่ะผมยังไม่ได้ติดกระจกตรงนี้
โอ้โห
สงสัยต้องไปโฮมโปรหน่อย
ติดแบบรอบไม่ได้ฮะรอบรอบเลยฮะรอบกำแพงเลยฮะ
พี่โจคิดดีๆสภาพจะเกิดนั่งอยู่แล้วมีกระจกล้อมรอบอ่ะ
เอาแบบนั้น เวลามีกระจกล้อมรอบผมไม่ค่อยได้นั่งฮะส่วนใหญ่จะนอนอย่างเดียว
อุ้ย
เตียงก็นุ่มๆแปลกๆนะฮะเตียงเหมือนมีน้ำอยู่ข้างใน
โอ้ใช่นะครับ
อันนี้ผมไม่ฟังแล้วกันครับอันนี้ผมไม่ยุ่งครับมีนางฟ้าอยู่ฮะ
เตียงน้ำ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ คุณบอยไม่ต้องกลัวครับ คนนี้เขาก็ไม่ธรรมดา
ผมเคลียร์ได้ฮะผมเคลียร์ได้ทั้ง IC OC
โอ้โห
ผมเคลียร์ได้หมดฮะ
เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะต้อง ออกประเทศแล้วนะฮะ
เอาละฮะ
ครับ
รีบไปไหนฮะมาตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว
นั่นเลยฮะ ผม
ครับคำเดี๋ยวผมขอฟังพี่โจพูดอีกทีหนึ่ง
คำถามแปลกๆนะฮะ
ก็ผมถามคุณบอยเขาจะตมแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ฮะ
ผมก็เลยถามว่าคุณบอยจะรีบไปไหนฮะคุณมาตั้งนานแล้ว
คือพี่โจเนี่ย พี่ชายได้ยินผมไหมพี่โจอ่ะ
อะไรฮะ ดีนะ
พี่โจเขาจีบคุณเทียแล้วคุณเทียเขามีแฟนแล้ว
อ๋อ เขามีแฟนแล้วเหรอ
ตอนนี้พี่ ตอนนี้พี่โจเขาอกหัก
จากนี้ เธอก็คงไปดีก็ขอให้เธอจงสุขสบาย เธอจงเดินไปตามความฝันของเธอที่เธอตั้งใจ แม้ฉันต้องเสียใจ ฉันจะรับไว้เองอย่า
เพราะว่าเธอ และเขา ถ้าไฟเก่ายังร้อนรอวัน หรือฟื้น แล้วคน